ครกอยู่ แล้ว
อ๋อ นี่เหรอหลุมนมครก
ค่ะ ดูนะว่าแม่กำลังแอบถ่ายว่าเด็กมันเล่นได้ทุกอย่าง
ช่างคิดเนาะ
แล้วก็แถมตร้งนี้
โอ หลุมนมครก โอ้โหเป๊ะเลยอ่ะ
ต่อไป ทำ ขนมครกกัน
ได้ด้วย
น้ำก็ ต้องใส่น้อยกว่าทรายน้ำ
อันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
ทำขนมครกค่ะ
อ๋อทำแป้งนมครกเหรอ
ใช่ แม่ถ่าย แม่หนูไม่ได้ดูมือตัวเองนะหนูดูในกล้องนะ
ค่ะ แล้วไงต่อคะ
ยังไม่ได้ที่หรือได้
ได้ที่หรือยัง
ยังค่ะ
ไงต่อ
ต้องน้ำ
อ๋อมีตวงด้วย
อีก2ช้อน ช้อนอันนี้ค่ะ คน คนโอ้โห
โอ้โห
น้ำหมดแล้วเนี่ย ต่อไปนะคะ ต่อไปนะจ๊ะ เราก็จะ นี่ใช่ไหม เราได้แบบนี้ใช่ไหม พยายามไม่ให้มีน้ำเราก็จะใส่ลงไป
หยอด
ในหยดนมครก
หยอดนมครก
นมครกเยอะเกิน นี่ ก็จะได้ยินเสียงแบบนี้นะพอจะหมดแล้วเพราะว่าแป้งอะค่ะจะหมดแล้วนะ แคะ นมครก จะได้กลมไหมเนาะก็จะได้แบบนี้ค่ะ ได้กลมเท่าไหร่ ตรงไหนนะ เริ่มจำที่ไม่ได้แล้วผม ปิดมันก็เริ่มหมดแล้วอะ ต่อไปเรามาเล่นกันอีกเถอะ
เสร็จแล้วล่ะคะ
วิธีการ วิธีการขัดหลุมหนมครกนะคะ แบบ กลางๆค่ะแบบ